ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคม เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทาง ตัวเดียวนะ ตัวเดียว ฝากมาสองฝากมาสอง อดีตที่แล้วฝากมาศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองต่อมาเลยเจ้านี้ ก็ฝากมาแนวทาง โคตดโบน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว สองเจ้านี้รวมตัวคู่ตดโบน คนโคราชกับเจ้า Chalada อดีตที่แล้วก็ผ่าน ห้าหกหกห้า ร้อย ร้อยหน่อย แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลยตัวได้ หกแปดหกเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งต่อมาเจ้านี้พี่สามตัว ดับล่างตัวเดียวใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ อดีตที่แล้วก็ ดับล่างแปดตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ดับผ่าน หนึ่งหกดับแปดก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาดับล่างสองตัวเดียวดับสองตัวเดียว อย่างไรก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วครับท่าน ก็ขอบคุณมากนะที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดโดย มาต่อกันเจ้านี้ครับท่าน เด่นสิบหน่วยจับคู่สองตัวบนห้าหกห้าเก้า หกหกหกเก้าเจ็ดเท่าที่เก้าหกเก้าเก้าสองหกสองเก้าสามหกสามเก้าสี่หกสี่เก้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์หกเจ็ดหกศูนย์เจ็ดเท่าที่เก้าเจ็ดเก้าศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์ สามเจ็ดสามศูนย์สี่เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าแปดนะท่านก็มีหลายชุดเคปหน้าจอได้เลยต่อมาเจ้านี้ ธนากรดับล่าง สี่สองสี่หกแปดสองเจ็ดแปดหนึ่งสองแปดสามศูนย์สามแปดสี่ ห้าสองหนึ่งสามหนึ่งหกสี่เจ็ดห้าสามแปดเจ็ดสามสองสามสี่สามสาม หกสามหกหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเก้าสองสามหก คลิปหน้าจอ ต่อมาเจ้านี้ครับพี่ยาย ฝากมาแปดกับเก้าและก็คู่เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่ชุดเก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสี่เจ็ดแปดสามเจ็ดแปดสี่เก้า ตัวที่แปดเก้าสามแปดเก้าสี่ ก็ฝากมาอีกหนึ่งมุมต่อมาครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ดับโบนนะท่านอดีตที่แล้วก็หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์หนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าห้าศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สองสามสี่เก้าสี่แปดศูนย์ห้าหกสองสองสี่ สี่เจ็ดสามศูนย์สองหกสามสี่สี่สาม สองศูนย์นะท่านก็คลิปหน้าจอ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านผู้ชม ด้วย รัก ยายผา ฝากมาเด่นบนเด่นล่างเนาะเด่นบนเก้าเด่นล่างสี่ สายวิ่ง เด่นเก้าบนและก็เด่นสี่ล่างเนาะ ฝากมาสองโต ฝากมาบนโตแล้วก็ล่างโต ต่อมาครับเจ้านี้ครับนะ กันยา ฝากมาในทางเด่นบนสี่ตัวครับ ฝากมาห้าสอง แปดหนึ่งแปดห้าสองหนึ่ง ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง เด่นบนก็ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูลต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน เสือคิมชากันราวฝากมา แต้มสอนนอบน ฝากมาแต้มสี่แต้มห้า แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้า ฝากมาแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้า ฝากมาหกตัวหกแต้มต่อมาเลยเจ้านี้ แต้มคู่ต้นโบนะท่านก็คือแต้มร้อยสิบแต้มร้อยหน่วยหรือว่าแต้มสิบหน่วย ฝากมาแต้มสองแต้มเจ็ดแต้มเก้า แต้มแปดแต้มหก อดีตที่แล้วก็ผ่านแต้มห้ากับแต้มหนึ่ง ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหก เป็นฐานแต้มคู่ต้นโบนต่อมาครับท่านผู้ชม กันยาฝากมาวิ่งบนสองตัว ฝากมาสองสี่ สองสี่ ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกข้อมูล ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทางรวมคู่ต้นบน ฝากมาหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสองสองสองสามสอง หนึ่งสี่สองสี่สามสี่หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า รวมสิบสองคู่ครับท่านผู้ชม รวมสิบสองคู่ ต่อมาเลยต่อมาครับเจ้านี้เอ้ยเดล่าง ฝากมาคู่ล่างหนึ่ง สอง ตัวที่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์สองห้าจับคู่แล้วนะ เด่นล่างหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์ห้าจับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า สองศูนย์สองห้า ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สองเจ้านี้รวมตัวต่อมาครับเจ้านี้เอ้ย เจ้ากันยาแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งรวมคู่ตัดบน ศูนย์สองศูนย์สี่หกสองหกสี่ แปดสองแปดสี่ ศูนย์สองศูนย์สี่หกสองหกสี่แปดสองแปดสี่ ก็ฝากมาหกคู่เป็นแนวทาง ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของย่า ฝากมาแนวทางสิบหน่วยบนสี่โต หนึ่งห้าแปดเก้าหนึ่งห้าแปดเก้าฝากมาสี่โต เป็นแนวทางสิบหน่วยบนก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทาง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย